คุณเป็นคนหนึ่งที่มีไลฟ์สไตล์แบบนี้หรือไม่ พวกเราใช้สายตากันมาแล้วหลายแสนชั่วโมง ยิ่งอายุมากขึ้น สายตายิ่งถูกทำร้ายมากขึ้น โดยเฉพาะในยุคดิจิทัล คนไทยใช้อินเทอร์เน็ตเฉลี่ยวันละกว่า เจ็ด ชั่วโมง แสงสีฟ้าจาก ยู วี และหน้าจอเป็นศัตรูตัวร้ายที่สร้างความเสียหายต่อดวงตา จนทำให้เกิดอาการ Computer Vision Syndrome เช่น ตาเบลอ มองเห็นภาพไม่ชัด และการโฟกัสไม่ดี และอาจนำไปสู่โรคทางตา เช่น โรควุ้นในตาเสื่อม โรคจอประสาทตาเสื่อม โรคต้อกระจก และโรคอื่นๆได้ คุณดูแลดวงตาของคุณแล้วหรือยัง รู้หรือไม่ สารอาหารเหล่านี้ช่วยดูแลดวงตาคุณได้ ลูทีน ซีแซนทีน เบต้าแคโรทีน ไลโคปีน และสังกะสี เพื่อสุขภาพดวงตาของคุณในยุคดิจิทัล ปรับตาสู้แสง มองเห็นคมชัด ปรับโฟกัสภาพดี ปกป้องแสงสีฟ้า ดูแลดวงตาคุณในวันนี้เพื่ออนาคตที่สดใส